แล้วก็ ทีม ลานเคตัว ทีมคุณธวัชชัย07ทีมผู้กับนิพนธ์8 ไม่รู้กัน 1 1 13 นาฬิกา
ลุมสามคนซ้อม เอ้า ว่าไง ยืนหมดดิ
มีลูกตีกันตรงมัดเดียว
ทำต่อหน้าพ่อเลยเดี๋ยว สั่งสอน
เสื้อรองเองเสื้อรอง ไอ้นี่มันไอ้นี่ใส่ไว้ในรถ พี่นนท์ผู้กองปี
ดีที่รับน้องผมที่ปั๊มเมื่อกี้
ยกนิ้วไว้ยกนิ้ว
พี่จ้อย
กดไลค์หน่อย
พี่จ้อยเดี๋ยวเอามือขึ้นหน่อยยังไม่ถ่ายเลย
เอายังไม่ถ่ายเลยอ๋อโอเคเอาธรรมดาก่อนธรรมดาก่อนธรรมดาก่อน
เอานะคะ1 2 3ยกนะคะ
ไม่ติดเสียง
ขออนุญาตกล้องก่อนสักครั้งนะครับ
วิดีโอหน่อย ขอรายการนี้รายการที่คุณได้เป็นดินช่อง
พี่1 2 3พี่เฮ่เลยนะ
1 2 3พี่ช่วย
เดี๋ยวเอาวิดีโอก่อนหนึ่งเอาใหม่นะ
เอากดไลค์ก่อนเอากดไลค์ก่อนกดไลค์
เดี๋ยวขอถ่ายโค้ดเดี๋ยวนะให้พูดก่อนไลค์ก่อนไลค์ก่อน
เย้
2414นะครับ มารับที่ห้องสวนเลยนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไม่เอานะ2 3
จริงๆเนี่ยลูกหายเลย
ขอค้างไม้ก่อนที่ลูกก่อน พร้อมนะ5 3 2 action ไปเลย
เดี๋ยวไปจริง เดี๋ยวตีเลยครับตีเลยนะตีเลยนะ
เดี๋ยวขอวิดีโอดีกว่า
วิดีโอครับ
1 2 3
โอ้ยโอ้ยังอยู่เลี้ยวเข้ามาแล้ว
เมื่อย
บอกให้
ไม่ได้หัวเราไม่ต้องอีกสองอีก
เอา
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม รูปหนึ่ง ค่ะ
ของ กำลังพลข้าราชการและครอบครัวมณฑลทหารบกที่ 44 ค่ายหล่มสัก ขอขอบคุณ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและก็พี่ๆนักกอล์ฟรวมทั้งน้องๆที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะอาจารย์นุกูลก็ช่วยจัดการแข่งขันให้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็เย็นนี้เดี๋ยว ผมขออนุญาตเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งมีดนตรีพร้อมแล้วก็นักร้องเครื่องดื่มพร้อมครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ เสียงเข้ามาแทนเลยนะ
ได้
แล้วเครื่องนี้ก็เครื่องเสียงนี้ก็ใช้เฉพาะช่วงเช้า
ครูบอกแล้ว ครับครับ
ช่วงเย็นเดี๋ยวจะ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ต้องเป็นนายกเนี่ยเป็น
มันประเด็นว่าเดี๋ยว
ถึงเรียกนายกอบจ
คือถ้าผมไม่ได้มีเครื่องเสียงผมเองผมร้องเพลงไม่ได้
อ๋อ โอเค
นั่น
เดี๋ยว
ใส่ถุงมือได้ไหมดีกว่า
ใส่ถุงมือหน่อยให้มันเหมือน
ขยับ
ตีกอล์ฟจริงอ่ะแต่ถ่ายรูปอย่างเดียว โอ้โหมือเล็กมากเลยปู ใส่ไม่เข้า
คุณนะคะขออีกรูปนึง รูปนะคะ
วัดพลังชุมพร
เท่เลยค่ะ กดไลค์เลยกดไลค์หน่อย
ครับ
ทุกคนแป๊บซี่ค่ะยิ้มหน่อยค่ะแป๊บซี่แป๊บซี่
คนดูมากครับคนดูโดนลูกเลยขอบคุณมากครับ
ไปวิดีโอดูดิ
ขอบคุณไทยกำลังคนขอให้อายุมั่นขวัญยืน ซื้อหวยก็ให้ถูก ซื้อทำไมหยิบไป
ร้อยเลย เอาไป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 
โอ้ แน่นอนแน่นอนติดผมติดผม
ได้
โอเค
ออกไปแล้วออกไปแล้ว